สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Fall Guys โดยที่ไม่ได้เป็นไลฟ์และคราวนี้เป็นคลิป ผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้ และผมก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่ครั้งที่ไลฟ์เลยนะ ก็เลเวลอยู่ประมาณนี้ฮะ โอเคครับไป ผมมั่นใจว่าผมจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ ผมพูดมากี่รอบก็ไม่รู้ได้ที่ ผมจะต้องได้ที่หนึ่งให้ได้ครับทุกคน มีคนลดด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้ยกว่าจะเข้าห้องได้พี่ผายโอ้ Hit Parade อะได้อยู่ด่านเนี้ยสบายผมไปดูเทคนิคมาแล้ว โอเค ผมเป็นหน้าม้าครับทุกคนผมมาขายของ คนละหน้าม้าไหมล่ะ โอเคไป let's go ไอสับปะรดไอสับปะรดสับปะรดขอหน่อยขอหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อยโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ผมบอกแล้วว่าผมมีเทคนิคโอ้โห เฮ้ยอย่าโอ้อย่าดันดิ ได้อยู่อะครับ อี
Easy.
โอเค จบแล้วด่านแรกได้อย่างง่ายดายครับทุกคน โลเอาเหรอได้ได้ได้อยู่ได้อยู่มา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 ได้ชัยชนะแน่นอนวันนี้เราต้องเลือกทางเฮ้ยเมื่อกี้นี้มัน โอ้ให้อีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปอีกแมปหนึ่งแล้วกันฮะทุกคนเพราะว่าแบบนี้ผมว่าผมไม่ชนะแล้วแหละมาห้องใหม่ละ ทีนี้ผมขอขออย่างเดียวอย่ามีแฮกและด่านสุดท้ายเป็นเฮกอากรนะ ขอแค่สองอย่างพอคืออย่ามีแฮกกับด่านสุดท้ายเป็นเฮกอากร คือด่านสุดท้ายเป็นด่านอื่นผมไม่ไหวว่ะผม ไม่มีทางชนะเลยอะ ถ้าเป็นเฮกอากรผมมีโอกาสเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นด่านสุดท้ายเป็นด่านอื่นอะอย่างด่านคว้ามงกุฎเนี่ยคือแบบ มันต้องไวจริงๆผมทำไม่ได้สู้ไม่ได้อะ โอเคด่านนี้ผมถนัดอยู่นะฮะถ้าคนดูไลฟ์ผมจะรู้ว่า ไอ้ด่านปรับสมดุลจักรวาลเนี่ยผมค่อนข้างจะถนัดอยู่ปะ Let's go Let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ย นายอย่ามาทำหน้ามาน่ะน่ะเราเราเป็นหน้าม้าเลยนะนายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เราเป็นหน้าม้านะนายอีเราขายของให้ เราขายของให้นะทุกคนเราสามารถจะขายของให้ได้โอ้ย ขอ ขอเพียงโอกาส ขอเพียงโอกาสเท่านั้น โอเคไป let's go ทุกคนคิดว่าแมปต่อไปผมจะชนะหรือเปล่าสไลม์คลามโอ้โหชิบหายแล้วเจอด่านปราบเซียนว่ะเฮ้ยแต่ผมต้องชนะให้ได้เว้ยด่านเนี้ย เอาเลยคือคือด่านเนี้ยตัดคนไปเยอะมาก เฮ้ยแต่ด่านสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เฮกอากรดิเอ้ยต้องต้องใช่สิ ผมว่าด่านเนี้ยตัดคนไปเยอะอยู่นะ นี่มันเอาคนเท่าไหร่เอาคนสามสิบเจ็ดคนเหรอ แต่ว่าเข้าไม่ถึงหรอกสามสิบเจ็ดคนโดนน้ำชมพูหมดก่อน โอเคไป ถ้าหากว่าการโดนน้ำชมพูแล้วมันไม่ตายนี่คือมันก็ดีนะแต่มันดันโดนแล้วตายไงคนมันชนเยอะจังเลย นาย นายอย่ารีบกันดิ โอ้จะจะนายอย่า เกือบไม่รอด สามสิบแปดคน ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรขอไม่เอาด่านเมื่อกี้ <laughs> สลามคามอ่ะมันแบบ มัน <laughs> ผมเกลียดอ่ะผมเกลียดมันมากเลยอ่ะ โอ้ โหมดนี้ผมจะซีเรียสแล้วนะครับทุกคนผมจะซีเรียสโอเคส้มกับเชอรี่ส้มกับเชอรี่อยู่ด้วยกันสองอันนี้เอาอยู่แค่สองอันนี้ส้มกับเชอรี่ส้มนั่นเชอรี่ตรงนั้นอะไรส้มกับเชอรี่อ่ะสองตรงนี้ดีกว่าคนมันเยอะไอ้คนมันน้อย ส้มกับเชอรี่ส้มกับเชอรี่เชอรี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ <laughs> What the fuck อ่ะส้ม นี่แน่ผัก โอเคกล้วยมา ตรงนี้ อ๋อโอเคยา เออเออโอ้ยผักผักผัก อ่ะเมื่อกี้ลืมลืมดูเชอรี่ส้มกล้วยเชอรี่ส้มเชอรี่ส้มกล้วยแอปเปิ้ลเชอรี่ส้มกล้วยแอปเปิ้ลเดี๋ยวนะนึกจำจำองุ่นเชอรี่ส้มกล้วยแอปเปิ้ลองุ่นส้ม เชอรี่กล้วยองุ่นแอปเปิ้ลมะม่วง <laughs> เออ ใครมัน ใครมันเอามะม่วงเข้าหัวกูวะ อ้า